อย่าลืมสั่งสุฟ้านะคะ บ๊ายบาย
ไปสิ เดิน เดินเข้าไปเลยค่ะ ไปไหน หาอะไรคะ หืม อันนี้มันคืออะไรคะ
ร้องเพลง
โอ้ มันไม้ร้องเพลงเหรอ ไปซื้อขนมดีกว่า ไป เดี๋ยวไปซื้อขนมจะได้ไปโรงเรียนนะ ชามี่มีนาฬิกาแล้ว ไป หนูจะซื้ออะไรลูก เอาอะไรคะ โอ้ชามี่ชามี่ชามี่ มีขนมปิกาจูด้วย มีไข่ด้วย โอ้
มีไข่ด้วย
เหรอคะ กี่บาทคะ 20 บาท
เอา นี่ไงสิพ่อจ๋ามาแล้วพรุ่งนี้พ่อซื้อนะซื้อขนม
ค่ะ หนูจะซื้ออะไรลูก เร็วรีบดูแล้ว โอ้ ขนมกระดาษ ไม่เอาหรอกลูก เร็วเร็วเร็วรีบเอา เดี๋ยวจะไปโรงเรียนแล้ว เร็ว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  ค่ะ อะไรลูก คิตตี้เหรอ มันเป็นลูกอมลูก แล้วหนูจะเอาอะไร ช้าพ่อไม่ให้ซื้อแล้วนะ ค่ะ อันนี้ก็ขนมคิตตี้แล้ว เร็วชามี่จะเอาอะไรลูกหนึ่ง ไหน อันนี้เป็นแม่เหล็กลูกไม่เอาหรอก หนูจะเอาขนมไม่ใช่เหรอ ขนมอยู่นี่เนี่ย อยู่ไหนล่ะ เอาอะไรฮะ เอานั่นเหรอ ไหนมาดูสิ โอ้ ของชอบอีกแล้วป่ะ แล้วไปซื้อขนมที่จะไปกินที่โรงเรียนด้วย มีไหม ฝอยทอง เอาฝอยทองไหม อันนี้ไหมคะ ปาไปจ่ายตังค์ ป้า จะจ่ายตังค์ลูก จ่ายตังค์เข้าแถว ไหนหนูได้อะไรไปกินที่โรงเรียนลูกเอามาดูซิ อันนี้คืออะไรคะ เค้กฝอยทองอันนี้เหรอคะ ขนมฟรุตค็อกเทล ชาร์มมี่สวัสดีทุกคนแล้วก็ bye bye ด้วย bye bye
ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ดาวสาสุขวานะคะ